สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ทางช่อง YouTube เช่นกัน แนวทางการขยายการรับเงินกรณีว่างงาน จากเดิมอายุ ห้าสิบห้า ปี ไปเป็น หกสิบ ปี กับการแก้ไขกฎหมายประกันสังคม เพิ่มสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตน สำหรับเรื่องนี้ประเด็นนี้มีคำถามจากพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม พี่น้องผู้ที่ใช้แรงงาน ซึ่งสำหรับการแก้ไขกฎหมายประกันสังคม เพิ่มสิทธิประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สำหรับสิทธิการรับเงินทดแทนกรณีว่างงาน กรณีลาออกเอง หรือ กรณีถูกเลิกจ้าง เป็นเรื่องของการแก้ไขกฎหมายประกันสังคม ตามพระราชบัญญัติตามพรบปรับปรุงแก้ไขกฎหมายประกันสังคม ฉบับล่าสุด ซึ่งสาเหตุที่มีการแก้ไขกฎหมายปรับสิทธิการรับเงินกรณีว่างงานนี้ ประกันสังคมมีวัตถุประสงค์เป้าหมาย รองรับผู้ประกันตนที่เข้าสู่ ผู้สูงวัย สังคมผู้สูงวัย และมีหลายๆบริษัทหลายๆองค์กรจ้างผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่มีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ให้ทำงานต่อ ซึ่งปัญหานี้หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ทำงานอยู่ ถูกเลิกจ้าง หลังมีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี และลาออกเอง หลังมีอายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ไม่มีสิทธิ์ ได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงานดังกล่าว ตรงนี้ประกันสังคมเล็งเห็นความสำคัญ และเล็งเห็นความยุติธรรม ที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จะต้องถูกหักเงินสมทบส่งเข้ากองทุนประกันสังคมทุกๆเดือน หรือถูกหักเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากเงินสมทบตามกฎหมาย ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประกันสังคมกำหนด จึงทำให้ประกันสังคมมีแนวคิดที่จะขยายอายุผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ให้มีสิทธิ์รับเงินกรณีทดแทนกรณีว่างงาน จากเดิมอายุ ห้าสิบห้า ปี ขยายให้กับผู้ประกันตนมีสิทธิ์รับเงินทดแทนกรณีว่างงานไปจนถึงอายุ หกสิบ ปี หรือขยายเพิ่มเติมอายุเพิ่มอีก ห้า ปีนั่นเอง โดยหากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบมาแล้ว หก เดือนภายใน สิบสอง เดือน ไม่ว่าจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องกันก็ตามไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม หากผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ถูกเลิกจ้าง ที่มีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี จะได้รับเงินทดแทนกรณีว่างงาน เป็นเงินขาดรายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันสูงสุดไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และหากผู้ประกันตนลาออกเอง ช่วงอายุไม่เกิน หกสิบ ปี ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก็จะได้รับเงินกรณีว่างงานดังกล่าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวันสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ซึ่งก็ถือว่าการแก้ไขกฎหมายปรับปรุงสิทธิประกันสังคมให้กับผู้ประกันตน ฉบับนี้ พรบฉบับนี้ ถือว่าดีมากๆ และยุติธรรมกับผู้ประกันตนที่ยังทำงานอยู่ที่ยังเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อยู่นั่นเอง และยังส่งเงินสมทบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เป็นผู้ประกันตน หากเงินสมทบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินกรณีว่างงาน ถือว่ายุติธรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอให้กฎหมายฉบับนี้ มีผลบังคับใช้กันก่อนนะครับ ต้องรออีกนิดหนึ่ง หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ติดตามรับชมคลิปนี้ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อกดแชร์ให้กับเพื่อนเพื่อนพี่น้องผู้ประกันตนได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ให้กับช่องคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เป็นช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ